อ๋ออว้าวป้าพี่น้องป้าป้านำ้ำคอลป้านำ้ำคอลปลาขาวพอนมนิ่มเพิ่อนกลางม้องเนาะพี่น้นงองเนาะเพิ่อนกลางม้องแต่เพิ่นกะพยายามมากไร้ไร้เต๋อพี่น้องมหาโลคเมื่อไรเนี่ยสบายดีพี่น้อง สวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีน้องนีนสาสสดีบสด่สอหรอกลูกมื้อน,นี้มาพบกันอีกเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามเช้าฝนก็ตกพี่น้องแยบๆๆยอยู่หมู่อยู่บ่เช้าฝนก็ได้ฝนตกดินลงเรื่อยหลายบ้น,นบ่เว้นวางเนาะมาจอขี้ปลาพี่นอ้อ,นองน้นนองนุ่มมิมน้องอีนาแล้วก็น,น้องน้ำลินจอขีป้ปลา เพิ่นกำลังจอเนาะป้าพอเพิ่นไปกลางม้ออยู่แค้มทาแม่นำของได้ปลาขาวเนาะมีแต่ปลาขาวแต่กับ,กบ,กบ,กบปลาปลาอีหยังอันนี้เนี่ยปลาดินหมาเนาะเขาเอิอนเนาะนี่นี่ปปออนี่นี่ปลาปานเขาเอิอนปลาปานบางสองทินเขาก็เอ,อเิอนปลาปลาดินหมาハハได้มากแต่กับคนจอขีดตรงงามงามงามกับว่า Lebanon. สีเหลือกเฮ็ดสมเฮ็ดสมปลา Nguyên cứu nữa, nè, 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 đi nè, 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 chó nè, chó nè, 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 chó nè, chó, nè, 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 อันความความเหี้ยนเจาะเนาะกําลังเหี้ยนเจาะขี้ปลานุ่มนิ่นี่นาก็ได้คันตใหญ่ก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดดอกแม่เฮ็ดเองนี่จังว่าปลาตัวน้อยแน่ก็เลยบ่ให้พวกเพิ่นเจาะเนาเนี่ยก็มีันแลปลาก็ได้เพราะว่าอันเฮากางมองเบิดคืเนาะยามเช้าจังได้ไป พยายามได้มาหลายตือประมาณสี่ห้าโลกคนละมือว่าในก็ะไรมือในก็นได้แต่ก็มาให้พวกคนจ้อจังสิล่ะจ้อแอะไก็แม่ก็ไปเบีย้ยให้พวกคนเศร้าประแดกเพราะที่มีประแดกกินเนาะปีนี้โมท่านได้ประแดกจังว่าเพิ่นไปกลางมอองหละ่ยท่นถือกลางถือกันช่วงช่วงเดือนซีเดือนหาน เดือนนั่นเดือนชีเดือนหาเล้านะแห้งลายๆนี่พอเพิ่นพ่วมเอาเหือลงเพิ่นกะจงว่าไปกลางมองเอาประแดกก่อนปีนีเพราท่านได้ประแดกสิบโมีประดแดกกินเนี่ยคนบ้าราไปไปในเรื่ององเด้อฝนตกแม่อากาศกะเย็น